สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับแเม่จอมครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ เราถูกเลข395นะครับเนาะ ถึงไม่ได้3ตัวตรงแต่ก็ยังได้ตัวอยู่ครับ แกบอกว่าแกถูกเลข935แต่เลขมันออก395นะครับเนาะ ถามมาเป็นเลขมาจากไสซึ่งเม่จอมครับเพิ่นบอกว่าเป็นเลขเทวดามาโปรด ผมก็เลยถามมา เลขฝันหรือเลขคำนวณหรือเลขอย่างเนาะ เม่จอม ได้มาจากเลขความฝันครับ ผมขอบอกก่อนครับว่า ถูกบ้าง เว้นบ้าง ไม่ได้ถูกทุกงวดนะครับแกบอกว่าแกบอกนี้ครับก็คือ บ่ได้ถูกทุกงวดครับก็ถูกบ้างเว้นบ้างนะแล้วแต่บางครั้งก็อาจจะถูก งวดติดๆใช่ไหมครับ ลองมึงครับ1 มีนาคม67ผมก็เลยอยากเอาตัวเลขของเม่จอมครับมาเล่าให้ฟัง คือเนี่ยความฝันของแกครับแกบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับตัวเลขของเทวดาครับเทวดามาโปรด หลายงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ลักษณะของความฝันครับเหมือนกับว่า ไปวัดแล้วก็ไปเจอตัวเลขอยู่ในผลไม้ บัดพ่อไปสถานที่ต่างๆก็เหมือนกับตัวเลขมันขึ้นอยู่กับบนต้นไม้ บัดพ่อสักพักนึงหลายๆงวดที่ผ่านมาก็คือ ไปเห็นทะเบียนรถเลยนะครับ นี่คือที่ไปที่มาของความฝันเหมือนกับเม่จอมครับที่ว่าแกฝัน แกก็เลยคิดว่าเป็นเลขเทวดามาโปรด งวดนี้ ซึ่งเม่จอมแกก็ฝันเห็นเลขลักษณะแบบ395เลยครับ แกก็เลยคิดว่าเทวดามาโปรดเลขอีกแล้ว ทุกงวดที่ผ่านมาคือเม่จอมแกก็ไม่ได้ซื้อเลขหางเดียวครับ แต่แกถูกเลข3ตัวมาบ่อยครั้ง แต่แกก็ซื้อเลขแบบซื้อไปซื้อมาซื้อไปซื้อมานะครับมันก็เลยอาจจะดูเหมือนหลายหางเลยนะแต่เม่จอมแกคิดว่าเป็นเลขเทวดามาโปรดครับ 1,000,000%งวดนี้ บ่ไหนครับลองมือกันได้ ในความฝันครับเม่จอมแกคิดว่าแกน่ะได้ไปทำบุญอยู่ใน อุทยานแต่ว่ามันเป็นอุทยานเหมือนกับเป็นอุทยานร้างเหมือนกับของคนเจ๊กคนจีนสินะครับ เหมือนกับว่าเขาเป็น เหมือนเขาเอียงสักอย่างครับแต่ บ่หูนะครับแกพูด แกจำชื่อบ่ได้ เหมือนว่าตัวเองนะคือไปอยู่ในอุทยานกว้างๆบนเหมือนกับภูเขาหัวโลนแล้วก็มันจะมีสุสานของคนจีนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าประเภทว่า อุทยาน เขตพื้นที่ส่วนบุคคลใช่ไหมครับบ่ให้เข้าใช่ไหมครับ ก็คือแกก็เข้าไปครับมันมีหลายคนครับในความฝันมันมีหลายคนเข้าไป แล้วแกก็ยางครับยางเหมือนกับลักษณะเหมือนกับว่าตัวเองได้ไปทำความสะอาดเหมือนกับตัวเองไปเห็นอย่างสักอย่างครับแต่ว่าไม่ใช่ไปเที่ยวนะแต่ว่าเหมือนกับตัวเองใส่ชุดขาวแล้วก็เหมือนกับตัวเองไปตัดยุงตัดหญ้าไป กวาดอย่างสักอย่างครับในความฝันแต่ว่าเป็นเหมือนกับหลุมศพของคนเจ๊กคนจีนนะครับในความฝัน ซึ่งเม่จอม แกกับว่า แกกับยางครับยางไปสิช่วงเวลาในความฝันก็เป็นช่วงเช้าๆครับประมาณ7 โมงเช้าเลยล่ะไม่เกิน2 โมงเช้าด้วยซ้ำครับอากาศกำลังเย็นๆครับ แกก็เดินไปครับใส่ชุดขาวในมือน่ะถือคุในมืออีกครั้งหนึ่งก็ถือไม้กวาด เพื่อที่จะไปปัดกวาดทำความสะอาดเนี่ยแหละเพื่อนว่าปัดพอยางไปครับคนนั้นก็ไปทำความสะอาดอยู่หลุมศพ นั้นอีกคนหนึ่งก็ไปทำความสะอาดอยู่หลุมศพนะครับก็ย่างไปครับในความฝันพอย่างไปย่างมาครับแกไปสะดุดตากับ เหมือนกับ กระต๊อบเล็กๆครับ เหมือนกับไอ ของคนจีนครับอยู่เขาไอฝังศพคนจีนนะครับอยู่ ปุ๊บ แกก็ไปสะดุดตาครับเพราะว่ามันเป็นบ้านแปลกๆครับเป็นบ้านที่ว่า ของคนอื่นครับเขาทำด้วยกระจก เขาทำก็ด้วยกระจกสีนู่นสีนี่ครับแบบใสสะอาดแต่ว่าแกมาสะดุด ตรงนี้ครับ มันเป็นเหมือนกับ เขาเอาไม้ครับมาทำเอาไม้มาทำแบบสุสานเอาไม้มาทำแบบปฏิปตอนั่นสิครับไม่มีใครมาทำความสะอาดครับ แม่จอมครับแกไปทำความสะอาดอยู่ในบริเวณจะหลุมฝังศพตอนนั้นครับพอทำความสะอาดเสร็จครับแกก็เอาน้ำครับมาลูบมาถูเอาผ้ามาเช็ดครับกลายเป็นไม้สักยางงามเลยครับกลายเป็นไม้ออกสีทอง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 นี่แหละครับเหลือมแม่งเลยครับแปลกมาก ตอนที่ว่า เราถูครับเราเอาผ้าถูครับ เหมือนกับตัวเองแนมเป็นเหมือนกับตัวเลขสินะ เหมือนกับตากูไล่หรือเปล่าเนาะ หรือว่าตาแบบเมื่อยบ่ก็เลยแบบแนมเห็นกันเป็นตัวเลข แกเอาผ้าถูครับถูผือไอ้ บริเวณไม้ครับอยู่แถวนั้นครับถูไปถูมาครับมันกลายเป็นตัวเลขไหมแกมองเห็นตัวเลขชัดเจนมากนะครับไม่ได้เห็นแค่ครั้งเดียวนะคนว่าบัดพ่อเช็ดตรงนี้ปั๊บ ตัวเลขเนี่ยมันก็หายบัดพ่อเช็ดตัวเลขปุ๊บมันก็เป็นเลขตัวเดิมใช่ไหมครับเป็นเลขตัวเดิมแล้วก็หายเลขตัวเดิมแล้วก็หายครับตัวเลขที่ว่า แม่จอมครับแกเห็นก็คือเลข905 905นี่คือแกเห็นชัดเจนมากเลยครับบัดพ่อถูไปถูมามันกับเหมือนออกมา905หรือ915นะครับแกเห็นเนาะแกก็ถูไปถูมาถูไปก็หาก็คือ905หรือ915ที่แม่จอมแกเห็นในหลุมศพนะครับ บัดพ่อแกถูไปถูมาครับ แกเอาไม้กวาดครับมาถูไม้กวาดมาถู ซึ่งไม้กวาดเนี่ยมันบ่แม่นไม้กวาดที่ว่าไม้ถูพื้น เฮาได้บ่แม่นได้มันเป็นไม้กวาดเล็กๆครับที่ว่าเขาห้อยเหมือนกับไอ้ คนทำความสะอาดอยู่บนรถนะครับห้อยอยู่ในบาร์ครับกับมาปาดมาปาดมาปาดครับบาดไปมาครับมัน เหมือนกับตัวเลขมันขึ้นนะ คือเลขที่แกเห็นครับมันกับบ่แตกต่างจากตัวเดิมไหม ตัวเดิมนี่คือยังคงที่ครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวหน้าแกเห็นเป็น705 705หรือ715นี่แหละครับที่แกเห็น ตอนแรกน่ะตอนเอาผ้าถูครับก็คือเห็น905หรือ915บัดพอเหมือนเอาไม้กวาดครับไม้กวาดเล็กๆครับมาถูมาปัดคือเป็น705หรือ715นี่คือตัวเลขที่แม่จอมแกเห็นครับ พอแกเห็นแล้วปั๊บแกก็จำได้เนาะจำได้แม่นมากเลยแกก็ทำความสะอาดครับเกลี้ยงไซครับยังง่ายเลยครับมีแค่หลังเดียวครับมีแค่หลุมเดียวที่ว่าเป็นบ้านไม้ นอกนั้นครับเป็นพื้นกระจก แต่ว่าหลังนี้ที่ทำความสะอาดคือไม่มีใครมาทำมีแค่แม่จอมครับมาทำคนเดียว สวยมากบัดพ่อเอาน้ำถูแล้วเอาผ้ามาถูแล้วครับเหลื่อมยังง่ำเลยออกเป็นลักษณะเหมือนกับสีกลมสีทองๆนะครับที่แกเห็น ตัวเลขก็มีประมาณนั้นครับ ลองมึงครับ แกบอกว่า มันเป็นเลขเทวดามาโปรดมั้งงวดหลายๆงวดที่ผ่านมาเวลาฝันเห็นกะเลขมาขึ้นอยู่ในผลไม้แน่ขึ้นอยู่ในต้นไม้แน่ขึ้นอยู่ในทะเบียนรถแน่แต่นี่คือมันขึ้นอยู่ในไม้ครับขึ้นอยู่ในไม้ที่ว่าแกเอาผ้าไปถูไม้ครับ แกก็เลยว่าโบแน่ลองมึงก็ได้งวดวันที่1 มีนาคม67ไม่แน่ครับลองจดได้ก็ได้เผื่อมันจะมา อาจจะเป็นหางใดหางหนึ่งก็ได้เนาะ905หรือ915 705หรือ715สองหางครับสองหางผมถามมาแล้วมีขีดเส้นใต้ไหมว่าเป็นหางไหนคือแม่จอมก็ไม่รู้เขามันเจาะหางไหนแกก็ไม่ได้วงกลมไหนแกแค่บอกว่าแกเห็นสองรอบแกเห็นแบบนี้ครับ เลขเทวดามาโปรดครับ เลขแม่จอมงวดเมื่อกี้ครับแกก็ถูกเลข935เนาะ บ่ได้ครับงวดนี้อาจจะถูก3ตัวก็ได้ สุดท้ายครับก็ยังติด9ติด5อยู่นี่ หรือจะมาตัวใดเนาะงวดนี้ แต่ถ้าเป็นผีติด0แน่นอน905 705แน่นอนเลยเนาะถ้าติด0หรือมันจะมา915 715นี่บ่ครับลองมึงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่ความฝันผมก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนในพิจารณาครับไว้เป็นแนวทาง ขอให้ทุกคนครับโชคดีมาครับถูกเลข จับเงินหมื่นเงินแสนทุกคนครับผม